มาแล้ว ถุงเงินอยากกินบ่ มันกินได้บ่นี่ ถุงเงินจะกินไหมนี่ ไอศกรีมบ่ พอชิมมันก่อน เย็นๆ อุ้ย ไม่กินบ่ลูก กินบ่ ถุงเงินอยากกินไอศกรีม ไอติมโบราณ เย็น หนูกินได้สมบ่ นี่เด้ พ่อให้นั่น กินนี่บ่ กินอยู่ มันฮ้อนหน่อยล่ะเนาะ มันร้อนมากเลยนี่ เอ้ย ถุงเงินก็ฮ้อนคือกัน กินไอติมแล้ว ถุงเงินกินไอติมแล้ว อือฮึ อือฮึ เลียวลูก เลียว อย่ากัด มันจะเสียวฟัน เอาถุงเงินนะ เร็ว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  ถุงเงินกินไอติม หน้าอ่อนๆ หน่อยแล้วเนาะ เห็นพ่อกินหยังก็อยากกินนำเว้ย ไป หักแฮง นี่ มันแซ่บติละเว้ย บาดนี้มันเย็น สิบ่ยามบ่ล่ะ เอา เอา เอานี่ เอา น่ะ เอา มันเย็นวะ <laughs> เอา กิน เอา พ่อกินเลยเด้อ ถุงเงินกินไอติมครับ